ลั่นพออยู่เนาะ
แต่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตัวใหญ่บ่ พูดอ่ะ <laughs> พูดอ่ะ
โอ้โห ว้า พอนี่แหละพอแต่แสบแต่แสบนี่แหละพี่น้องเนี่ย
เออเนี่ยนี่
โอ้
นี่แหละครับบางลั่นก็ได้
เฮ็ด
โอ้ยเดี๋ยวหน่อยที่หลุดแล้ว <laughs> เอาพี่เอาพี่เอาพี่ เอาพี่ไอ้ฟ้าไปตัวนั้นเอา เอาตัวนี้มาใส่ถุงก้อนจะฟ้าเอาตัวนั้น เกี่ยที่หลุด
สวัสดีครับผมพญานอยแล้วครับพยายามไอ้ลั่นมานี่ลั่นนี่ นี่ครับลั่น เนี่ย ลั่นสองหลังแต่ว่า ถือสองตัวนะสามหลัง ถือสองตัวแต่ว่ามันตัวใหญ่ปานไหน
มีแนวใส่ติ
เอาใส่นี่นะบ้านี่
มาเบิ่งบังลั่นพออยู่เนาะ
แต่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตัวใหญ่บ่ พูดอ่ะ <laughs> พูดอ่ะ
โอ้โห ว้า พอนี่แหละพอแต่แสบแต่แสบนี่แหละพี่น้องเนี่ย
เออเนี่ยนี่
โอ้
นี่แหละครับบางลั่นก็ได้
เฮ็ดขู่หลูอยู่
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเนื้อบานเลยบางเนื้อบาน
วัน ว่ามันนอนด้วง ตัวใหญ่อยู่เลยเด้อพ่อ
อืม
ต้มแซ่บว่ะ อมเนาะ แล้วอีพ่อเคยเฮ็ดอัน แบบหมกไหมหมกใบตองสัตว์แซ่บอยู่เลย
เออ
หมกตั้งไฟยังไง
หมกตั้งไฟ
แม่นนี่บางลั่นอันที่สองเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ อืม สองและสามพี่น้องเอ้ยเงียบกับพ่อเงียบไอ้ <laughs> ถามว่าคือไปเฮ็ดสายอันใส่สายดีอันดีๆห้อยมานำจังซี่ก็พอหนอว่าใส่ถุงปุ๋ยสำบายพะนะ ยัดยัดใส่เลยว่าซั่นว่า โอ้สมุนคือหลายแต่พอ ถ้ากินนั่น
โอ้หลายหลาย
กินปลาไหลบ่ นี่เปียง
นี่เด้อตัวหนึ่งบาทนี่ นี่เราตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เนี่ยตัวหนึ่งจ้าพี่น้องเหมือนกันนะ
นี่ซ้ำโตบังหันบ่
เหมือนกันนะเป็นยังไงเนาะ
นี่เด้อพี่น้อง นั่น
ว้าว สองเหมือนบ่
เออสองตัว
สองคือตัวเดียวเมื่อหันนี่
ตัวเดียว
จีกลายเป็นสอง
บาทนี้เทเราเป็นสอง
อืม มีกล้ามปู
อืม ฮะ
มีอีกบ่นั่นอยู่อีกบางหนึ่งมีบ่
บอบอมีเท่านี้ละ
โอ้ได้สองตัวพะนะพี่น้อง
นี่สองตัว
หมานอยู่ พ่อได้กินจ้าพ่อหาอยาก มันเป็นน้ำมันลงมาใหม่บ่พอมันเลยเป็น
อืม
บอดวอดดกนั่นปานใด
มันตายแล้วตัวนั้น
สองตัวไม่ยังอัน
นี่จะเอา มังงันใส่ โอ้เนี่ย นี่ก็ปลา
ตัวนี้กับปลาปลาเค็งติ
อืม
อืม อันนี้ใส่เบ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามาใส่กันมันจะเป็นสามตัวเด้อบัดนี้
สามสี่ตัวคนแล้ววัน
ปลาเข็งพี่น้อง ฟิตหมอฟิตหมอ ปลาหมอ ไอ้ผลงานเช้านี้เด้อพี่น้อง
นี่เด้อเศร้านี่เด้อพี่น้องเด้อพ่อหนอไปใส่มาได้ค่ะ
ป๊า ดเป็นโลพุ่นนะจ้า
เออ
เป็นโลเลยช่วงนี้สาวออกสิถ่ายต้านได้กบได้ปลาไหลได้หนูสิให้เบิ่งนะพี่น้อง
เออเศร้า อืม เออ อันนี้อันนี้เมื่อวานนี่ครับพี่น้อง
เป็นช่วงเป็นหนาจ้า
อันนี้เมื่อวานนี่พ่อ
อ้าดมือมือบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้เมื่อวานอันนี้มื้อนี้นี่ บานี้บานี้อันนี้ปลาไหลเด้อครับเด้อนี่
มึงได้เพียง
นี่ปลาไหลนี่ ปลาไหล
<laughs>
ปลาไหลสองสามสี่ตัวละนี่นี่
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนบ่มื้อนี้จ้า
อันนี้ นี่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 
อืม
ได้มื้อนี้ได้ไหมพี่น้องประมาณโล
เนี่ยพอหนอใส่เงียบจ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเงียแล้ว
อืม เนี่ยเอาแมงเด้อครับเอาแมงเอาแมงบาดนี้
เปลี่ยนเงียแล้วบัดนี้
เอาแมงใส่แมงให้
เอาเงียอ่อนมาแรงใส่จ้าเอาแมงใส่ยามเฮาไต่ไฟจังซี่เฮาก็เอาพวกอัน เนี่ยก็แมงแมงขี้แมงอัน ขี้ขาดแมงหยังเฮานี่แหมแมงอัน เหลือเฮานี่แหม
ที่หักคาได้ป่ะ
ใส่แล้วไปใส่บ่ถูกดีอยู่พี่น้อง มันมักแมงเนาะ นี่สาวอาสิพาไปยามหนูน้ำบ่าวแหยมจ้ะพี่น้อง จูงบักเตี้ยไปบักเตี้ยมันสิไปกัดหนูยามเฮาไอ้ใส่ไว้จ้ะมีน้ำบ่วงมักไปกัด เก่งตอนใส่บ่วงอ่ะจ้ะพี่น้องให้เตี้ยหน่อยก็ได้ <laughs> บ่าวแหยมไม่ได้ผูกไว้ ทางนี้ให้ได้เกี่ยวจ้ะแต่ว่าทางนี้พอหนอเกี่ยวแล้ว เพิ่นน้ำเพิ่นว่าจงน้ำไว้ ยายก็มาใส่เบ็ดอยู่นี่แหละจ้ะใส่เบ็ดแล้วได้ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาไหล ไอ้เขียดจะน่ากำลังมีจ้ะพี่น้อง สาวอสิหา เวลาว่างมาสอนให้มันบกจักหน่อยก่อนเดี๋ยวแมงกีเต่าแมงดาแมง ไอ้เขียดจะน่าเขียดอีจ้านี่หลาย นั่นน่ะก็บังบ่อนอยู่น่ะ
สวัสดีครับเบ้ายามมาดีที่นิสานครับวันนี้เบ้ายามสิพาพี่พน้องมายามบ่วงคือเก่าครับยามบ่วงยามมื้อเช้า ยามบ่วงกับอ้อครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะจ้าไปสาวออกผ้าไปยามหนูคือเก่าแล้วพี่น้อง
ช่วงนี้ฤดูกาลหนู
มาคอยลุ่นไปน้ำกันมัน
<laughs> อันนี้หมามากวนครับเออ จับมันเลย
<laughs> ดมกินคือคือดอกพี่จ้าพี่น้อง
หมามายามหนูน้ำ
<laughs> มักไปกัด มักไปกัดตะน้ำบ่วงล่ะเพิ่นน่ะ
ต้องมัดไว้ครับมัดเสียกไว้กระสันเตี้ยน้อยนี่สิแล่นกัดก่อนเลย หนูสิเลี้ยซื้อ
บ่ได้ทรมานเด้จ้าแต่ว่ามันนั่นต้องได้ผูกไว้จั่งซี้ มันมึน
นี่ครับ นี่พี่น้องชีวิตนี้มีแต่หมานำ <laughs> หมานำทาง
ช่วงนี้สาวออกกับบ้าวยามกับไทยแต่คลิปหนูคลิปปลาไหลคลิปนี่ละจ้าเพราะว่าเป็นช่วงเป็นหน้าไปก็อย่าเฝ้าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ หากิน
ช่วงนี้เดินห่างอย่างเดียวครับพี่น้อง
ช่วงหน้า <laughs>
ช่วงนี้พาอ้อเดินห่าง
ห่าง
<laughs>
จังไรน้ำบกเสาอ่ะสิมาสอนไอ้แข้งตะแข้งตะแข้งให้เบิ่งเนาะพี่น้องสอนหาเขียจ้า
เดินห่างหนูอย่างเดียว
ตอนนี้ก็เดินห่างก่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับ คุณครับพูนใส่ไว้ทั้งขอบผู้สา เรายังใส่ไว้ทั้งข้างสระเนี่ยเดี๋ยวเทียขอดไป น้ำมันขอบผู้สาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวว่าฟังกันละไอ้ใส่ไว้ทั้ง
เ
เออ
ฮ้ยข้าเจ้ามา
ถือบ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยถือแล้วครับถือแล้วโอ้ยเตี้ยเตี้ย
ถืออยู่จ้ะโอ้สองตัวเลย
จับเตี้ยดี
สองตัวสองตัวนี่
สองตัวสองตัวเตี้ยน้องไอ้จับไว้
โอ้ จับไปจับไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บหน่อยสิดุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลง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 
โอ้เดี๋ยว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  ไงไงลองลอง
ลงลงมามามาครับถึงแล้วครับพี่น้อง
อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
มากับกวน มามาน้ำครับพี่น้องระวังกัดมือเด้อ เอาขึ้นมาพี่ยกขึ้นมาพี่ ได้แล้วครับ
เจ้า
ตัวแรกแหกมัน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวหน่อยที่หลุดแล้ว <laughs> เอาพี่เอาพี่เอาพี่ เอาพี่ให้พ่อไปตัวนั้นเอา เอาตัวนี้มาใส่ถุงก้อนจะพ่อเอาตัวนั้น เกี่ยที่หลุด
ปิดไปเนี่ย
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นมาสิกัด
อุ่นไป
<laughs> น้ำลาย
จ้า ปิดปิด
เอานี่ครับพี่น้องได้ตัวแรกครับ
ตัวแรกแหงหมานจ้าพี่น้อง
ตัวแรกแห้งมันแล้วครับเดี๋ยวอีกลงไปเอาอีกตัวนึง
เดี๋ยวหายไปก่อน
มาเอาถือให้ นี่มัดเตี้ยน้อยไหมครับ
สองตัวจ้า
เตี้ยน้อยดาวไล่นี่ <laughs> ปล่อยไปได้เลยเอาหนูกัดซะเนาะตกลงไปใส่หนู <laughs> อ่านี่ครับได้แล้วครับ
นี่
นี
โอ่
อ้าว้มาแล้วตัวนึง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยกยกไม้ลูกหมาสิกัด ยกมาพี่ <laughs> อ่า อ่าแทะ
นี่ โอ้กัดมือซะเนาะ เดี๋ยว
ออกดิ
เดี๋ยว
มาอ่าเรียบร้อยครับ สองตัว ยามไปเรื่อยครับพี่น้อง
เอายามไหล
เตี้ย เตี้ยน้อยนี่เว้ย ไล่หนูอย่างเดียวแล้วเตี้ยน้อยนะครับ ไอ้ดักไว้นี่ไหม เดี๋ยวมองกัน คือได้ยินเสียงอยู่
นี่ดิสวย
ว่าคือไม่เห็นบ่วง
นี่ไหมบ่วง
เห็นบ่
นี่ไหม
เดี๋ยว งูต่ำอยู่แต่ว่าถึง
แดง <laughs> เดาเลย
บ่มีดอกเตี้ยเอ้ย
<laughs>
มัน <laughs> มาถึงมาถึงมาขึ้นมา
อ่านออกมา
เฮ้ย เอาเอาเข้าไป ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เอาพี่เอาพี่
ปล่อยโหลดปล่อยโหลดนะ
หลังนี้ก็บ่ถือครับ
บ่ถือเป็น
ของงามงามหลังนี้เอาบ่ไอ้นั่น
เออเนาะ เป็นข้อง บูดๆอยู่บ่ถือสันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาเตียหน่อยไปทางพุ่นก่อนเตียหน่อย
ไปมั่วอยู่พุ่นละเจ้าหน่อย <laughs> มุนหน้ามุนหลังอยู่
มาลามา
เอาปล่อยปล่อยเสียงแล้ว
อืม นี่แหละข้องอ่ะ
อืมหลังนี้ก็บ่ถือ หมดแล้วมีส่ำนี้แหละ
เมื่อเราเนาะ
อืม ครับผลงานเช้านี้ครับผม
เจ้านี่จ้าได้สองตัวจ้าพี่น้อง
ไอ้หนูสองตัว
อืม
นะครับ ตัวพร้อมงามครับ <coughs> มีแต่หนูรุ่นนี้ครับ หนูขาต่ำหนูท้องเหลี่ยนี่นะครับ บ่ทันได้หนูพุกหนูแพงอยู่
บ่แม่นบ่แม่นเนาะหนูทองขาวเด้เนาะ มันมันมันขาวมันของ
บ่บ่ ครับ อันนี้มันไม่หนูท้องขาวครับ
แล้วก็หนูพุกก็บ่แม่น
อาจจะเป็นลูกมันก็ได้ครับ <laughs> นี่ครับดาวไล่เอ้ยนี่อย่ามัดไว้เอา
<laughs> ได้ได้ยกขึ้นสูงๆเอาจ้าเพราะว่า แก้จอบแล้ว
ว่าต้องออกจากบ้านครับรู้ว่าสิมายามหนูนี่ มิ่งมานำเลยครับพี่น้อง
ถ้าขุดเอานี่ขุดได้แต่หนูน้อยๆจ้าถ้าตัวใหญ่ๆมันสิกัดดังเพิ่น
ต้องได้มัดไว้ หมุนขนาด
เพิ่นบ่กล้าเอา นี่ล่ะเพิ่นพอแต่ตัวน้ำบวงนี่ล่ะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อจ้าช่องอดินถิ่นอีสานเด้อพี่น้องกดให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันคลิปหน้าจ้า